โอเคครับก็ระหว่างรอบสองนะครับระหว่าง JMD เจอกับวันมอร์ไทม์นะครับ เอาเว้ย ตึงทั้งคู่ จัดปง จัดปงปากกระพงจัดไป เอาเรื่อง ไททูยกสองไว้โดนไฟ ต่อจอบุรีรัมย์ยกไปอีกหนึ่งโคตรเอา เท็ดดี้บีม ดาบเยอะที่ผ่าเยอะจริง ที่เราเสาอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย อยากเห็นมันอีเสากันมาอยู่กับฮิวมังกรซอนหนึ่งอันยังไงเอาคืนได้เปล่าสกายบู มันยกนะมันยกนะใช่หรือเปล่าวะหรืออะไรวะ นี่อ่ะยกเสาไปทียกศพไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยวันมอเสียทรงว่ะเสียเซลล์เลยว่ะ วันมอเสียเซลล์เลยว่ะไม่ได้ที่เหลาเสาเลยอ่ะวันมอมีดีออเหลาอยู่โอ้โห มวยดีตีไปยกดูแม่งเหลาดิเฮียแรงกว่าอีไอสัตว์พ่อมึงอ่ะดีออโอ้โห โคตรเยตาพ่อรอแม่เลยโอ้โหที่เดียวตายอย่าแตกแม่งเอาแตกกูบอกเลย damage เป็นล้านแค่เนี้ยก็เป็นล้านแล้วเอาคนเดียวแตกอ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิเวฟขับยกให้แล้วโอ้โห โอ้โห บารมียืมของหยอกแหลมทรงหยอกเล่น ไหวไหวไหวดิมึงลองไม่มีโลกกันดิสัตว์นี่ไงยกแม่งเลยได้เหล่าฟรีอะทำไมหนอ ได้เหล่าฟรีอะทำไมหนอทำดีพี่อาร์ม ทำดีแล้ว เพื่อนได้เหล่าฟรีแตก ยกอีกด้วยไทยทูเปิดบอมสจบุรีรัมย์ โคตรเอาโดนสอบโอ้โห คุยเฮียไอ้แรปป๊อกกี้โดนดูหมดเลยวะ เจดดี้บีมยกไปเขาไม่มีมานาหนุ่มวัยรุ่นวัยรุ่นใจร้อน วิ่งไป ไป โอ้เยอะนะเว้ยเฮ้ยเหี้ยผิวจัด ผิวจัดโอ้โหไอ้เหี้ย skill หรือสกิด ควายปิดยังแรงกว่าเลยนี่ไทยทูโชว์ไปที มาแล้วเวฟขับเวฟขับ รอโอเวอร์มาก่อนพี่อาร์มรอโอเวอร์มาก่อนค่อยพาเข้าพี่อาร์มยกเลยก็ได้เนี่ยสองเนี่ย ตั้งอย่างนี้ มานาก็ยังเหลืออยู่บนใครเข้าเปล่าดีออเข้าเปล่าพี่กูเปิดให้ เอาดิพี่อาร์มวัดเชิงดิ นี่ไงเขารู้ไม่มีเชิงแล้วนะพี่ชายกู เอาได้อีแน่นอนเอา แหลมสิงอย่าให้ตัวนี้หลุดกูบอกเลยโดดเตะเฮ้ย คิวไปโดนลุมแล้วพี่ ผู้ติดตาม 70,000 ก็ช่วยความหื่นของมึงไม่ได้ นี่วิ่งผ่านปุ๊บไทยวันหักเลย ไปแล้วจ้าไทยวันยก ยก ยกสวยเข้าได้แล้วมิง ไทยทูแม่งโคตรเอา แม่ขโมย ออกคนนี้ก็ไม่ขโมยแต่นึกว่าจะไปเหลาเสา เอาตัวอ้วนโทษทีติดโทษทีติดโอ้โห วู้ แม่งหงุดหงิดไทยวันว่ะ ที่อะไรวะวิ่งติดเฉยดีกรีระดับแชมป์โลก มะเขือมานานเหลือเต็มมะเขือยังไม่เหนื่อยวันนี้มะเขือยังไม่เหนื่อย ลงซอยยกไป NBS ยกรวบ3รวบตึงรวบตึง ต้องเปิดกลางก่อนเพื่อ JMD จะเข้าง่ายเหลาไปเหลาไปโอไฮโยโอไฮโยเหลาไปว่าตัวจริงไอ้เหี้ยเนี่ยเลยมีเงินทำของว่าตัวจริงโอไฮโยตัวจริง เอ้า ไอ้แหลมสิงเช็คว่าเขาแม่นจอ2หรือเปล่า ทำเป็นวิ่งกระตุกไอ้เหี้ยสันนิบาตแดกเท้าเหรอไอ้สัตว์นี่ดูเชิงดูเชิงดูเชิงสันนิบาตเยสเยสสันนิบาต สวยสวยเอาไอ้แหลมสิงอีดิเบ๊ะ โอ้โห พ่อมึงอะอีโคตรแรงเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแหลมสิงเกือบหลอดไอ้สัตว์ เอาโอเวอร์เข้า2ทีเอาโดนบันมอโดนแพ้อีกกูฮาเลยอ่ะแพ้อีกกูฮาเลยกูจะไม่อัดคลิปคู่มึงต่อไปถ้ารอบนี้มึงแพ้ ถ้าวันมอแพ้เอ้าหลุดแล้วหลุดแล้วเขามีทุบหมดแล้วด้วยทุบเหลือที่สุดท้ายหมดแล้ว ยกย้ำ สวย สวย ขโมยโอ้โหแม่งยกเกิดมาก่อนดับยกเกิดมาพอดีอีเลยพี่อ่ะคนหน้าหนังหี นานาฮิเห่าทำควยเลยสัส เดอะคิงหลุดก็แตกแล้วมั้ง ไปสองตัวชน หลุดหนึ่ง W ไป ดับยกยกสองว่าดับยกยกสองว่า วันนี้พี่อาร์มกูเล่นดีว่ะอยู่เมืองจีนนะนี่วันนี้มึงอยู่จีนมึงเล่นดีกว่าอยู่ไทยอีกวะโคตรเอา แพ้อีกกูเลิกอัดวันมอเลยกูบอกให้ถ้ากูทำจริงกูพูดจริงกูไม่จริงกูไม่จังด้วยกูบอกเลย วิ่ง แลมบ็อกกี่แลมบ็อกกี่ไปดิแลมบ็อกกี่ ไปพาแลมสิงเข้าหน่อยพี่อาม เอาหลอนหลอนเอาเหลืออีกทีเดียวพี่อามเอาหลอนหมดเลย เอาดิพี่อามยกสองไปดิ ยกสวยแหลมสิงสวยเอารอที่อะไรเอาดิ พี่กูฉายพี่กูฉายวันนี้พี่กูฉาย พี่อามเล่นดีว่ะ ไททูแม่งจะเอาแตกแล้วมั้งนะไททู เดี๋ยวดีบีมวิ่งตีนแตกไอ้เหี้ยมันวิ่งตามเต็มเลยไม่เป็นไรเพื่อนได้เข้าอย่างเงี้ยล่อไว้เท็ดดี้บีมล่อไว้เพื่อนได้เข้า ล่อไว้ล่อไว้เพื่อนได้เข้าแน่นอน อามูเตะอ๋อ เวฟขับพาเข้าหน่อยครับเวฟขับยกสามโชว์ไปทีดิ ไอ้แหลมสิงมาแล้วเอาไม่ใช่ดึกเอาไม่ช่วยเพื่อน <laughs> โดนเดาะยาวเลยพี่กูแตกเดอะคิงถึงก็มีแตกอีกทีนึงทรง สวยพี่อาร์มยกทุบแล้ว แหลมสิงไปไอ้เหี้ยแหลมสิงเข้าได้เพราะพี่อาร์มหลายรอบแล้วเนี่ยเอาวิ่งไต่กันหมดเลยเอายิงส่งไปเลย ดีออปิดเชื่อกูว่าดีออปิดเรียบร้อยสองทีแตก เบ๊ะ เบ๊ะเอ้า อามูปิดว่ะ นี่ครับ ไข่แหลมทรงไข่แหลมทรง damage เท่าไหร่วะอู้4 ล้าน 4กระจอกนี่อ่ะทำของมาเป็นล้าน